แผนประกันเริ่มต้นและสิ้นสุดเมื่อไหร่
ประกันภัยจะเริ่มและสิ้นสุดการเดินทางที่ประเทศไทยเท่านั้น โดยต้องซื้อก่อนเดินทางอย่างน้อย 2 ชั่วโมง และเขาจะเริ่มคุ้มครองตั้งแต่ผู้เอาประกันภัยเดินทางออกจากประเทศไทย และสิ้นสุดความคุ้มครองหลังจากผู้เอาประกันเดินทางกลับประเทศไทยภายใน 2 ชั่วโมง หรือถึงวันสิ้นสุดความคุ้มครองตามที่ระบุในกรมธรรม์
ถ้ากลับมาเยี่ยมบ้านที่ไทยชั่วคราวแล้วป่วยเข้าโรงพยาบาล กรมธรรม์คุ้มครองไหม
ต้องเป็นกรมธรรม์ที่คุ้มครองเกิน 12 เดือน โดยจะคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลสูงสุด 200,000 บาท และความคุ้มครองนี้ใช้ได้ภายใน 90 วันหลังกลับมาเยี่ยมบ้าน
ถ้าสถาบันเรียนในต่างประเทศมีประกันภัยให้อยู่แล้ว ยังสามารถซื้อประกันภัยเพิ่มได้ไหม
ซื้อเพิ่มได้เพราะประกันภัยการเดินทางเพื่อการศึกษาต่อต่างประเทศ MSIG Overseas Student ที่ไม่เพียงแต่คุ้มครองรักษาพยาบาลในต่างประเทศเท่านั้น แต่ยังมีชดเชยในการสูญเสียค่าเล่าเรียน ค่าเที่ยวบินล่าช้า บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วโลก และอื่นๆอีกมากมาย
ถ้าต้องการติดต่อบริการช่วยเหลือฉุกเฉินในต่างประเทศ MSIG Assist ติดต่อช่องทางไหนได้บ้าง
ติดต่อ MSIG Assist ผ่าน Free Wi-Fi Calling บนแอปพลิเคชัน MSIG Speedy หรือโทร 020395704 โดย MSIG Assist ให้บริการช่วยเหลือตามด้านบนนี้เลย โดยหากต้องการขยายความคุ้มครองจากเดิมที่มีอยู่ ต้องติดต่อที่บริษัทเท่านั้น
ประกันภัยการเดินทางเพื่อการศึกษาต่อต่างประเทศ MSIG Overseas Student พิจารณาการเคลมกี่วัน
MSIG จะใช้เวลาพิจารณาและดำเนินการเคลมภายใน 15 วันทำการ หลังจากได้รับเอกสารครบถ้วนจากผู้เอาประกัน ซึ่งระยะเวลาก็จะแตกต่างกันออกไป ตามประเภทของความเสียหาย และความซับซ้อนของเอกสาร อาจมีการขยายระยะเวลาพิจารณาแต่ไม่เกิน 90 วัน โดยผู้เอาประกันภัยสามารถติดตามตรวจสอบสถานะเคลมผ่าน MSIG Claim Tracking ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าใครมีแผนเดินทางไปเรียนต่อต่างประเทศแบบเรา สมัครเลย เพราะไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์แบบไหน MSIG เขาก็คิดแทนให้หมดแล้ว
เชื่อชอบใช่ใช้ MSIG